ข้อคิดการสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน และการหารายได้เพิ่มในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำปัญญาให้กันไม่ได้แต่ปัญญาสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจตกต่ำหลายคนอาจรู้สึกสิ้นหวัง หรือกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิต อย่างไรก็ตามการปรับเปลี่ยนมุมมอง และสร้างแรงบันดาลใจ สามารถช่วยให้เรามองเห็นโอกาส และวิธีการปรับตัวเพื่อก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ต่อไปนี้คือข้อคิดสำคัญที่อาจช่วยสร้างแรงบันดาลใจ 1. มองวิกฤตเป็นโอกาส เพราะในทุกวิกฤตมักมีโอกาสที่ซ่อนอยู่ ตัวอย่างเช่น การที่ผู้คนปรับตัวไปใช้เทคโนโลยีมากขึ้น อาจเปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้จากธุรกิจออนไลน์ เช่นการขายสินค้าการออนไลน์ หรือการให้บริการผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล การเปลี่ยนความกลัวเป็นแรงผลักดัน ช่วยให้เราค้นหาวิธีใหม่ๆ ในการปรับตัว เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือการขยายขอบเขตงานที่ทำ เพิ่มทักษะที่จำเป็นให้กับตนเอง 2. ลงทุนในตัวเอง การพัฒนาทักษะเป็นสิ่งสำคัญในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ ลองสำรวจว่า อาชีพ หรือธุรกิจใดกำลังเติบโต เช่น การตลาดดิจิทัล การเขียนโปรแกรม หรือบริการด้านสุขภาพ เพราะทุกชีวิตต่างหนีไม่พ้น การเรียนรู้ผ่านคอร์สออนไลน์ หรือการอ่านหนังสือ เพื่อพัฒนาความรู้ เป็นการลงทุนที่ไม่มีวันสูญเสีย 3. คิดอย่างสร้างสรรค์ บางครั้งปัญหาในเศรษฐกิจสามารถแก้ได้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ เช่น การทำสินค้าทำมือ การให้บริการเฉพาะทาง หรือการสร้างชุมชนออนไลน์เพื่อขายสินค้า อย่ากลัวที่จะทดลองไอเดียใหม่ เพราะความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเติบโตอย่างยั่งยืน 4. กระจายแหล่งรายได้ อย่าพึ่งพารายได้เพียงช่องทางเดียว พิจารณาการทำงานเสริม เช่น การขายสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ การเป็นฟรีแลนซ์หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทน การกระจายความเสี่ยงช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น 5. ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตรวจสอบสิ่งที่คุณมีอยู่ เช่น ความสามารถเครือข่าย หรือทรัพย์สิน และคิดว่าจะนำมาใช้ในการสร้างรายได้ได้อย่างไร การใช้เครือข่ายและความสัมพันธ์ในวงสังคม อาจช่วยให้คุณพบโอกาสใหม่ๆ 6. ฝึกจิตใจให้มั่นคง ความมั่นคงทางจิตใจสำคัญไม่แพ้ความมั่นคงทางการเงิน ฝึกมองโลกในแง่บวก และหมั่นให้กำลังใจตัวเอง รวมถึงมองหากำลังใจจากคนรอบข้าง การฝึกสมาธิหรือโยคะช่วยลดความเครียด และทำให้คุณมีพลังใจ ในการแก้ไขปัญหา 7. เรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จ ศึกษาวิธีการที่คนอื่นปรับตัวในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ เช่น นักธุรกิจที่สร้างรายได้ในยุคที่ท้าทาย ถอดบทเรียนจากความสำเร็จของผู้อื่น เพื่อปรับใช้กับสถานการณ์ของตัวเอง 8. วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ วางแผนรายรับรายจ่าย และตั้งเป้าหมายทางการเงินระยะสั้น และระยะยาว หลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่จำเป็น และเน้นการออมเงิน เพื่อเป็นทุนสำรองในยามฉุกเฉิน เศรษฐกิจตกต่ำเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสที่คุณสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ เมื่อมีแรงบันดาลใจความพยายาม และความคิดสร้างสรรค์ คุณก็สามารถหาทางเพิ่มรายได้ และสร้างความมั่นคงให้กับตนเองได้ในระยะยาว